สวัสดีค่ะ บริษัท mdsoft วันนี้จะมาแนะนำการสร้างเทมเพลตข้อมูลสัญญาเช่าค่ะ ในการสร้างข้อมูลสัญญาเช่านะคะ มีความสำคัญกับทางผู้เช่าและผู้ให้เช่านะคะ คือเป็นหลักฐานที่ทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงซึ่งกันและกัน รายละเอียดต่างๆ ในการร่างสัญญาขึ้นมา ทางผู้ให้เช่าจะมีการส่งสัญญาให้กับทางผู้เช่าได้รับทราบก่อน และจะมีการเซ็นสัญญากัน โดยทางผู้เช่าก็ต้องตกลงยอมรับ และทำตามกฎระเบียบในสัญญานั้นๆ ของทางผู้ให้เช่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างข้อมูลเทมเพลตสัญญาเช่ากันนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าระบบเช่านะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นข้อมูลเทมเพลตสัญญาเช่านะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ ถ้าเราต้องการสร้างสัญญาเช่าฉบับใหม่ขึ้นมานะคะ ให้กดสร้างใหม่นะคะ แล้วพิมพ์ตรงนี้นะคะว่าเราเป็นสัญญาเช่าแบบใดนะคะ สมมุติเป็นสัญญาเช่าพื้นที่นะคะ เลือกรูปแบบกระดาษ แล้วก็ขนาดกระดาษที่เราต้องการนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ ให้เราใส่รายละเอียดต่างๆ ในการทำสัญญาเช่าลงมานะคะ ค่ะ สมมุติว่าเราได้มีการพิมพ์สัญญาเช่าพื้นที่ที่เราได้ตั้งตรงหัวข้อตรงนี้ไว้นะคะ ขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็ทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราต้องการทำสัญญาเช่าพื้นที่นะคะ กับทางลูกค้านะคะ ให้เราเข้ามาที่ข้อมูลการเช่านะคะ เลือกลูกค้านะคะ ที่เราจะทำสัญญาเช่าด้วยนะคะสมมุติเราเลือกเป็นคุณระเบียบนะคะ ค่ะ ให้กดเลือกสัญญาเช่าพื้นที่ที่เราได้ทำการสร้างไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูขั้นตอนในการใส่ข้อมูลเข้าไป และขั้นตอนในการใส่ข้อมูลของทางผู้เช่านะคะ หรือคุณระเบียบที่เราได้เลือกเมื่อกี้นะคะ เข้าไปนะคะ ให้เราสามารถเลือกได้ที่ field ด้านบนตรงนี้ได้เลยค่ะ เลขที่สัญญานะคะ Copy field ตรงนี้มาได้เลยค่ะ แล้วก็มาคลิกวางนะคะ กดบันทึกดูค่ะ เราลองมาดูที่ข้อมูลสัญญาเช่าของคุณระเบียบนะคะ ให้เราลองกดพิมพ์สัญญาเช่าดูนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นเลขที่สัญญาเช่านะคะ ของคุณระเบียบ 00017 ดูนะคะว่าตรงไหม 0017 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ข้อมูลของคุณระเบียบนะคะ ให้ครบนะคะ อันนี้สัญญาที่ทำขึ้นที่บริษัทเมื่อวันที่นะคะ ให้เราเลือก field ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ อาจจะเลือกเป็นวันที่ปัจจุบันเลยนะคะ ที่อยู่ผู้ติดต่อนะคะ เราสามารถเลือก field ข้างบนได้เลยค่ะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ค่ะที่อยู่ผู้ติดต่อนะคะ เราก็สามารถ copy field ด้านบนนะคะ ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวบัตรประชาชนหรือเลขที่ทะเบียนนิติบุคคลนะคะ เราก็ copy field ด้านบน Tax ID ตรงนี้มาได้เลยค่ะ เราก๊อปมาวางตรงนี้นะคะ ให้เรากดบันทึกนะคะ แล้วเราไปที่ฟอร์มข้อมูลการเช่านะคะ ของคุณระเบียบที่เราจะทำสัญญาเช่าขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์สัญญาเช่าเลยค่ะ ค่ะ ลองคลิกดูสัญญาเช่าเรานะคะ ที่เราได้ทำการใส่เลขที่สัญญาวันที่ปัจจุบันนะคะ ที่อยู่ผู้ติดต่อนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนนะคะ ที่เราได้ใส่ไปในเบื้องต้นนะคะ อันนี้เราก็สามารถพิมพ์สัญญาเช่านะคะ ให้กับทางคุณระเบียบหรือทางผู้เช่าที่เราจะทำสัญญาเช่าด้วยนะคะ สามารถกดพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่ะ และในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่เราจะพิมพ์สัญญาเปล่าขึ้นมานะคะ เราก็เข้ามาที่ฟอร์มเทมเพลตสัญญาเช่าของเรา แล้วเราก็ทำการร่างสัญญาเช่าของเรานะคะ ลงไปในข้อมูลด้านล่างนะคะ อันนี้เราไม่ต้องใส่ field แบบเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้ทำไปนะคะ และเราก็ทำการกดพิมพ์สัญญาเช่าตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการเป็นสัญญาเช่าเปล่านะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการกดพิมพ์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทางผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าจะมีการไปเขียนเองเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการสร้างข้อมูลเทมเพลตสัญญาเช่าในระบบ MDRental ไว้เท่านี้นะคะ